ดูจับเวลาไว้ 40นาที
เดี๋ยวจะมงแล้วเจียว
หาชิปไปเลยจากกีฬาเนาะ จากโมงก็เนี่ย
เหรอไม่ได้ถ่ายเบิดไปแล้วเนาะ
6 โมง
6 โมง
เอาแล้ว
6 โมงเด้อใส่เข้าไปอีก
ตัววางเพลิงแล้วผมตัววางเพลิงแล้ว โอ้ยดีตัวมันจังไห้ดิ
ใส่เข้าไปเลย
ตัวไห้มันก็จะงานปิ๊บวะ
ปีบมาได้แล้วลองบางนึง
ใส่เข้าไปอีก
ตัวละก้อนพุ่นวะตัวละก้อนพุ่นวะ
ตัวละก้อนเนี่ยตัวละก้อน
ตัวละก้อนแล้ว
เอาไปเครื่องนึงเผื่อเบิดคนละใส่กับเบิดคนละอันไปเลย
นี่จากตัวนะตัวเดียวอ่ะ
ทั้งห้อนเต็มที่เลย
วะ
ทั้งห้อนเต็มที่เลย
ไอ้ตัวเดียวลองไห้เสือ
โอ้ยมาเลยใส่ขนาดเดียว
สองตัวลูกพี่กูให้กูถือไปวะ บ่ได้หายน้อย ยกออกบ่ได้
นึกออกกับรถปังง้างแล้วเดี๋ยว
บรุษนี่นะตัว
แต่ขี้เฮ็ดตัวน้อย
ตัวน้อยกว่านี้
ค่อยตัดแบบเดียวนะ
ใส่ไม้ครับ จะหอมไม้ด้วยนะครับผม
ไม่อะไรเป็น ติ๊กตา
หอมไม้ไผ่ครับไม้ไผ่ก็จะหอมด้วย
นี่ เอาจีโฟเห็นอันนั้นดี
จับเวลาครับ30 นาทีครับผม
โอ้โห
ว้ามาจากไหนตัว30
มึงจะเถียงมึงจะเถียงมึงจะเถียง
30พุ่นละ
เฮ้ยไม่เอา ไม่กินออมไม่เอาไง
เออ นี่มายากไหมครับ เราดูต่อไปครับผม
ไห้กูยังไม่ไห้อ่ะผมห้อนห้อนแต่ว่าท่านจะอ้อยไปยิบเลยไม่หมดแล้ว
ก็คือปิ๊บเป็นวะ เอาปิ๊บไหมปิ๊บปิ๊
แล้วปิ๊บใส่โคกไว้เลยครับปิ๊บเป็นเส้นไว้แล้วตัวเนาะ
ตีครึ่งชั่วโมง ใส่เครื่องก้อน
ปิ๊บใส่เหือน้อย
ใส่อะไรเครื่องก้อนนี่แหละ ผู้ใดเฮ็ดไปนี่
กลัวปิ๊บนะใส่เหือน้อยกว่านะ
ใส่เครื่องก้อนแล้วกูก็ไปวัดน้ำเอา
ไม่แล้ว
แล้วมันหุ่มเลยไหมเดี๋ยวผมเนี่ยแบบนี้นะตัว
หกเนาะ
ไม่3 ชั่วโมงกัน20 นาทีแล้วนะครับ
สุดบ่ละตัว
เดี๋ยว
แม่นทางหวาตัว
เดี๋ยวเป้ามันจีกินต้นนะ
ให้สั้นนะ ได้บ่เนาะ เรื่องดังสิเนาะนี่เนาะไม่ยาว
บ่อย่างเอาลองให้เรียบร้อยนะ
นี่ได้เด้อ
ลองเรียบร้อยนะตัว
หัวหน้ามึงนี่
ลอยไปนะตัว
มึงก็จ่อโอ้ย
ตอนนี้ก็จะลองตอนนี้
โอ้ติดตีนพ่อซะวะ
แล้วกูไว้แล้วอีรอบนึงแล้วมันเบิดออกกันแล้ว
นี่ครับกันฟิวครับ กันรั่ว ดินเหนียวครับพี่น้อง อัดเลย นี่ครับขายพร้อมนี่มีซุ้มนี่อบขายไปเลยนี่
ประกาศขายไก่ห้อง
โอเคขายแล้วฝนตกเลยเห็นงาน
ปลาเรายังวัวคนยังไม่ตัดพอเด็ดมัน กูได้มาเอา
สมัครมีแตะนามแล้วนะ
กูได้เอามาเอาปืนที่คักไปเอา
ปืนเสื่อมกันบ่
เติม
เขาแล้วจะเอาอีกอ่ะ
เอารถเมื่อเราให้เอารถนั่นนะ
เสื่อม
ก็โดนมันเผาฟันกัน ว่าใส่ไข่พุทธ
มัดนี้
โอ้มัดมีมาวัดดีแท้
มัดว่ามัดหลวมๆมาเด้
เอา
มันเสือด้วย
อย่าไปใส่โต๊ะน้ำแบบเนี้ย
โอ้อันนี้มันมีขี้โพ้ไว้อันนี้มีแต่เฟืองเว้ย
เก็บของออกก่อน ของด้วยเก็บไป มันรวมกันนี่แหละน้ำมันคู่กัน
ไอ้หน่วยไหนที่ผ่านมาตัว ไอ้หน่วยไหนที่ผ่าน
สองครับสองไห
วันนี้เดี๋ยวหน่วยที่สองนี่แหละพันนะ
ไก่อบฟางครับไก่ฟางอบไห้ครับไก่คุณ
หน่วยที่สองนี่แหละเพราะว่าไหมาตรฐานเด้ ไหตัวนี้มาตรฐานเด้แล้วตัวเนาะ
ไอ้ตัวนั้นเสียงยาวอ่ะ
เดี๋ยวมารอชมครับ
ไอ้นี่มัน
อบไปความโยนไฟแต่ความระแวงไปความ
วางเพลิงแล้วครับ
ตามไหนคนระแวงไปความไม่ค่อยอ่ะ
เอออบใกล้มาเลยนะอย่ามันข้าวโพดนะตัว
เยอะมันก็เหลือให้มันเที่ยวไงตัว
เอาไปเที่ยวไงวะตั้ม บ่คือเบี้ยก็ได้ว่าไหนนั่นไปที่ได้เป็นน้ำเลย ยากดีวะโจไม่เอียงมาที่นอนรถไปที่เอาช่วยของแม่งเต้นอกค่อยแม่ขวดเบียร์ซุกเหรอ
เนาะ ได้เวลาทำการแล้ว ได้กระถม
ไม่มันจะหอมนี่ตัว
ที่เลิกที่เลขกันยังเขาเอิ้นตัวเปิดงานให้เอิ้นยังก็
ผสมมาเลิก
ผมมาเลิก
ผสมมาเลิกเลยฮะ เพลงมหาเลิกมหาไซไปแล้วครับแม่
เดี๋ยว
แด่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 ตึมเลย
เอาเนี่ย
เอารถเอาน้ำ
มีอะไรในกอไผ่ไหม
ดมมึงรู้ตัว
เอาละครับ
เอาลิ้นต่อลงด้วยตัว
ดมมึงรู้
อบไห้ครับอบไห้ครับพี่น้อง
เอาผ้าอุ้ม
เฮ้ยติ๊กเกอร์กูเป็นไงติ๊กเกอร์กู
เอาผ้าอุ้มบอกเด้อ
เรื่องหายปะ
ติ๊กเกอร์ไปไหน
เอาผ้าอุ้มบอก
เดี๋ยวหัวหน้ามึงต้องให้กูปัดเฟืองออกซะก่อน
ปัดออกดีๆก่อนปัดออกกันเบิดๆเลย
โอ้พี่อยู่เฉย
ว้าผ่านกันอยู่บ่
อยู่
เออให้มันเย็นๆพอละ
เปิดออกไกล
เอาเป็นอบไก่หรือเป็นออม
ถ้าบสุกได้สาบออมเหรอเตี้ย
ๆก็สุกก็งวมลงให้เอาเฟืองมา
เฟืองมาใส่กันแล้วบริเวณโง่ตัวกี้นี่
เฟืองมาใส่
โบสุกกับเฟืองใส่ก่อนเลย
โอ้โหขั้นบ่สุกว่าบ่ได้ความอีกรอบสองนี่บ่คือแล้วตัวพอผ่านแล้วไม่
ออมแล้วพี่เขา มันบอทันกินแล้ว ไอ้รอบสองอ่ะ
เออจะคู่ที่หน่อยอย่างดีหมดละ
ผมมาเลิกครั้งที่3ครับ ปึ๊บ
เดี๋ยวโอ้ยหันกล้องในทางนี้มาโต
เอาเลิกตัวเอ้ย
โอ้
เนี่ยมัน น้ำหอดบ่ผ้าไหวบ่
เอาคำมึงรู้มันห้อนวะตัว
โอ้โหสุดยอด
แหม
อือฮึดังบู้บ่หนึ่งตัว
นะไป
ผ่านผ่านผ่านโตผ่านผ่าน
โอ้
โอ้
ดำปิดปีฟิว
มาแล้วพ่อบอกให้เติมพ่อบอกให้เติมไป มันโมเมนต์ตู้ไฟดอกแก้ว
ใส่ไฟหลายโพด
นี่มันหัว
มันหัวมันหัวมันหัว ไห้หัว
ไอ้พี่
อันนี้มันเผาครับเผาอันรุ่นอยู่เผาครับ
อันนี้
เอาขี้ดินดากยาก็อยู่ด้วยตัว
ไหที่สองครับ
นี่มันแตก
เราต้องดินเอาปูนมาอัด
ปูนมาอัด
ไหมันฟิวครับไหมันแตกครับ
ไหแตกครับไฟใหม่ครับตัวเมื่อกี้เนี่ยอันนี้แก้มือครับ
เอามาเคลียร์มันดินออกไหม
แตกนะครับ แตกนะครับผมมันออก
โอ้โหดึงลวดออกมาแบบห้าม
เหลือไว้ค่อยไปดึงพ่อมันซับทับไปซับพุ่น ไม่ตัวมันเป็นยังไงเกาะ
อันไหน
เฮ้ยหันกล้องมากันย่างหันหนีกว่า
กลัวแล้วเนื้อตัวกลัว
มึงคุยอย่างไรมึงจะมาดึงเอาขึ้นเอาบ่
บอกโซ่คิดห้อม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 อีกดิ
บอกแล้วมาคงว่ามันจะเก่า
ก็ดินเหนียวนะข้างหน้านะตัว
ปูนเนี่ยจกปูนจาก10 บาทเลยตัวมาตุนหนวดท่าน
ไปจบปูนไม่ได้ทานนะไปจกสอบปูนแล้วผู้ใดที่ขายผู้ที่ขายผู้ใดอีก
มันแยกขายอยู่นะมันไม่ใช่หุงนะหุงก็แรงขายนะ
โอ้ยบ้านไผ่ก่อสร้างไปขอได้เขาขอปูนจากกรรมเลยวะสิ
เราไป
อันนี้ก็ส่งฟิวข้างในครับพวกเนี่ย
บ้านเขานะ
น้อยกระแตกที่ปากอะปากแตกที่
มันเป็นยังไงนี่ โอ้
เอาดีวะปอน
ฟางบนจะก้อนเนาะ
สาม
สาม
แสดงว่า
มัน
น้าเนี่ยก้อน
อันละยาละ
อันยาละก้อนหัว
ก้อน เอากระสุกไวกันนู่นสมอง
มันสุกข้างในมันสมองหนึ่งนะ
เขาหุ่มอีกเนาะให้มันหุ่มอีกดิเขาให้
ให้มันเนี่ยให้มันอบไปเนี่ยมันเห็นให้เจ้าเสียเอิญอบว่ะ
เออแล้ว
ปัดดูปัดดู
โอ้โยอยู่แล้วตัวหน้าหมดแล้ว
เอา
โอ้เจ๊
กลัวควบเลย
เอามาลุ้นกันนะพี่น้อง แก้มือมาครับพี่น้องให้มันแตกครับพี่น้อง
ห้าทีลากดินใส่น้ำดินะ
อึ๊บ
ห่วยห่วยห่วยอึ๊บ
ผ่าน คือกันเนาะก้อนเดียวพอแบบนี้นะ
ไฟแห้ง
ไฟเฮียงไฟหลายไฟหลาย
ใส่ดูใส่หลายโคตร
ก้อนเดียวพอ